แต่งเศรษฐี ชีวิตดีไม่มีลูกก็สุขได้ เปิดบ้านกบอนุสราหรูหราสมฐานะ ลาจอถาวรผันตัวเป็นนักธุรกิจ ย้อนไปในยุค 30 กว่าปีที่แล้ว นางเอกสายหวาน กบอนุสราจันทรรังษี เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 16 ปี จากการชักชวนของโมเดลลิ่ง ที่ได้ไปเจอคุณกบที่โรงเรียนนาฏศิลป์ คุณกบเล่าถึงบรรยากาศการแคสงานว่า มีทีมงานเอาบทมาให้อ่าน ด้วยความที่ตื่นเต้นก็จำบทไม่ได้ แต่พี่ๆทีมงานก็เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี ยอมรับว่าชอบและสนุกดี ภาพยนตร์ที่ได้รับเรื่องแรกก็เป็นนางเอกแนวญี่ปุ่น จากนั้นคุณกบก็ไปขออนุญาตคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็อนุญาตเพราะถือเป็นประสบการณ์ที่ดี และต้องไปทำเรื่องลาออกที่โรงเรียน เพราะโรงเรียนที่คุณกบเรียนไม่สามารถเป็นนักแสดงได้ หลังจากชิมลางการแสดงมามากมาย นางเอกหน้าใสคนนี้ยังมีหัวคิดทางด้านธุรกิจอีกด้วย จึงได้ผันตัวมาลงทุนทำเกี่ยวกับธุรกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านความสวยความงาม หรือธุรกิจด้านเครือข่าย ตอนนั้นนอกจากเรียนหนังสือแล้ว คุณกบก็ชื่นชอบในด้านการทำธุรกิจ เลยลงทุนทำธุรกิจเสริมสวยความงามตามห้างสรรพสินค้า และก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนธุรกิจอื่นๆที่ตนเองถนัดสำหรับบางคนที่ใช้ชีวิตตลอดสัปดาห์วุ่นอยู่กับการทำงาน ช่องว่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่งานสิ้นสุดลง จึงหมายถึงการพักผ่อน สังสรรค์ เติมพลังกาย พลังใจ และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่นั่นเอง ในด้านชีวิตส่วนตัวคุณกบแต่งงานกับคุณธเนศวงศา และไม่มีทายาทด้วยกัน และมีความสุขในการทำธุรกิจของตัวเอง ที่ไม่อยากมีทายาทเพราะไม่อยากมีห่วง หรือความผูกพันกันตลอดชีวิตแต่ในด้านชีวิตส่วนตัวตอนนี้ก็มีความสุขดีมากแล้ว ส่วนงานวงการบันเทิงคุณกบยังคงคิดถึงแฟนๆอยู่เสมอ หากมีโอกาสคงได้กลับมาทวงหน้าจออีกครั้ง คุณกบอนุสราจันทรรังษีก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน อดีตนางเอกดังในยุค 80 ที่ผันตัวมาเป็นสาวนักธุรกิจอย่างเต็มตัว ซึ่งทุกความสำเร็จได้ล้วนแลกมากับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น คุณกบจึงตั้งใจใช้เวลาว่างที่เธอมีพาร่างกายและจิตใจมาเติมพลังในที่โปรด บ้านสไตล์โมเดิร์น ติดริมทะเลสาบ บ้านที่เธอตั้งใจให้เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว